ฮอยคดกิน ที่เต็มอยู่พี่น้อง เบิ่งทางเพิ่น ใส่ไปมีแต่ทางซี้แหละครับ แต่ว่าบ่ถืก เตียนๆ เลยนี่ ปลาหมึก ก่อนออกยาม
ยามแล้วกินยัง
ยามแล้วว่าสิกินหนูพุ้นล่ะครับ ว่าสิอ่อมหนู หนูแล่นอยู่ครับ ไหนเขาฮู้นะ ถืกผักแอวครับพี่น้อง ตัวหนึ่งแล่นหนีครับ ตัวหนึ่งถืกแล้วนี่ มาแล้ววะ ตัวหนึ่ง เกียบซ้ำกันละ อ๋อ ของพรานเจอนะครับ ใหญ่ๆ มาขึ้นก็ใหญ่นะครับ ใส่ล่ะ อันดี
เอ๊ะ ตัวนั้น
ใส่ ใส่หนู ฮิ <laughs> โอ้ พรานเจอเอาแล้วครับ พรานเจอเอาแล้ว ครับพี่น้องครับ แต้มแรกครับเช้านี้ มาแล้วครับ ป่าเขาแตกเลย คือบ่ปากบ่ติงเนาะ หนูน้อยครับ โอ้ ใหญ่อยู่ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีนายฮ้อยเคนคนมักหาครับผม มื้อนี้พามาใส่หนูนอนท่งครับ มากับพรานเจอครับ สองพรานครับ สามพราน บ้านหนองบัวน้อยคือกันครับ สองรถใหญ่ครับผม เบิ่งหมายนำกันครับ ครับ นี่เป็นหมายเฮานะครับ เฮาไปใส่มาแล้วเนาะ ค่ำละ บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำครับ ย้านเสีย พู้นป่าอ้อย พรานเจอใส่ป่าอ้อย แล้วก็มีกับเหล็กพร้อมนะครับ บ่วงผม 150 ลังครับ หมดเลย เบิ่งเสบียงเฮา มากันสองสามคน เต็มรถครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม พรานเจอ นั่น บ่ต่ำกว่าห้า หก เจ็ดโตแล้วพี่น้อง
หนู
<laughs> ไปบ่เป็นเลยวะ
ก็ว่างูเนาะ
<laughs> นี่ครับ กับเหล็กเฮา เหยื่อเฮาก็ เหยื่อใส่เป็นเหยื่อกะปูนะครับ กะปูล้วนเลย บักหอยบ่ได้ใส่ มันแข็งโพด บ่วงหมดเลยพี่น้อง นี่ บ่วงดีดเฮา รอลุ้นกันตอนแลงๆ ครับ ว่าสิคือบ่ มาบ้านโคกค่าย หัวนาคำครับ โคกค่าย ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ มาเบิ่งบรรยากาศ คนเพิ่นก็ใส่ครับ ข้างเทิง ข้างเทิงเป็นบ้านผำเนาะ ข้างเทิง เพิ่นก็ใส่ลงมาตำกัน เฮาก็บ่วงหมดพอดีครับ เลยบ่คิดยาก ทางนี้คนใส่ ครับ พามาเบิ่งหม่องใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่งตอนใส่ ก็บ่ได้เบิ่งอีหลีแล้วครับ ใส่ไว้ล่ะ เพราะย่านใส่บ่วงบ่ทันนะครับ ย่านบ่มีเวลา อันนี้เปียว ฮูมัน ฮูเก่าๆ พี่น้อง ตัวฮอยกัดหญ้า เหยียบหญ้าเฉาๆ อยู่เด้ เป็นตามีอยู่ ไปเบิ่งหลังพุ้น ครับ มาเบิ่งจุดนี้กัน จุดนี้น่าจะมีโตนะครับ บ่โตหนึ่งก็สองโตละ อันนี้เป็นกับเหล็กนะครับ กับเหล็ก กับอันฟ้าผ่าเฮา มันทางเตียนๆ เลยพี่น้อง แล่นจนเปลี่ยนพี่น้อง หลังนี้เป็นบ่วงลวดนะครับ บ่วงลวด บ่วงดีด บ่วงกระเทยเฮานี่แหละ ครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหม่องพรานเจอใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวลอยย่างไปยามหม่องเพิ่น <laughs> ใส่ไว้แถวนี้ บรรยากาศดีครับ มีไฮ่อัน มีประมาณ 2 ไร่ 3 ไร่บ่ทันเกี่ยวครับ ผมใส่ผู้เดียวเลย บ่วง 150 หลัง บ่ทันได้เกี่ยว หนูไปตอมอยู่หั่นล่ะครับ มื้อแลงถ้าลุ้นผลงานกันครับผม น่าจะมีแต้มแน่นอนล่ะครับ แน่นอนเลย 100 เปอร์เซ็นต์ นี่ของพรานเจอนะครับ <laughs> เกใส่ไป อ๋อ ฮอยหญ้า ฮอยเพิ่นมัดหญ้าพี่น้อง นี่ของพรานเจอนะครับ กระดาษนี่ อืดน้องเกียร์ เบิ่งไง ทางโคตรงามครับ เกี่ยวข้าวออกใหม่ๆ เพิ่นจุ่มเลย แต่ว่ามีขวยแถวนี้นะ โอ้ นี่ดี คุย เทิงเพิ่นก็ใส่ มื้อแลงอาจจะบ่ได้เห็นตัวหนูชัดนะครับ เพราะว่าเฮาสิตัดออกพี่น้อง พี่ ฮอยเพิ่นใส่ เพราะว่ายูทูบเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยากให้เห็นหนูปานใด โคตรงามอะครับ ไปครับผม ครับ แนวกินคืนนี้ครับ ปิ้งปลาหมึก ก่อนออกยาม
ยามแล้วกินหยัง
ยามแล้วว่าสิกินหนูพุ้นล่ะครับ ว่าสิอ่อมหนู
ยังไม่ต้มแต่ว่า
นะครับ หม่องนอน ที่นอน นี่หม่องใส่หนูเฮา
หม้อก็มีเด้ เปิดออกมา ใส่หนูบักใหญ่
ครับผม พาพี่น้องมายามบ่วงครับ แล้วหม่องใส่ไว้ครับ หม่องถ่ายให้เบิ่งหว่างแลงหั่นล่ะ เวลาออกยามบ่วง หนูแล่นนะครับ ไหนเขาฮู้นะ ถืกผักแอวครับพี่น้อง ตัวหนึ่งแล่นหนีครับ ตัวหนึ่งถืกแล้วนี่ มาแล้วครับ มาแล้ว ครับ เก็บแต้มแรกครับผม เอาแล้วครับ อีกแต้มครับ เอาเลยพี่น้อง ติดนก โอ้ย ว่ามันติดหนู นกอีหยัง นกขุ่มบ่ ไปครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ สิขั่วหนูนะครับนี่ บาดนี้ ขั่วหนูแลง ขั่วแลง อยู่ผู้เดียวนะครับ เพิ่นไปเอาปลาอยู่ เพิ่นเอาแหมานำครับ สิไปหว่านปลาว่าซั่น ผมก็เลยเป็นพ่อครัวครับ หนูมันๆ นะครับนี่
มีปลาแดกบ่ล่ะ
ควรนี่ครับ ปลาแดกอยู่ไส
นี่ปลาแดก
ปลาแดกเน่าของมึงนะ
แล้วครับ อย่าเสี่ยงบ่ใส่ก็ได้นะ
บอกว่าของพี่อ้ายเหรอ แล้วไอ้ดมมึง
เอาอัน
ที่คาราพีเขาดิ
ในกะละมัง
เปลี่ยนยังไฟอ้ายนะ โอ้
เยอะ
เก็บดิ เก็บมันเทลงหม้อตัวนี้
เยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหม้อตัวนี้
อู้ ดอกเขาถึงมือตายแล้วเนาะ นอนบ่ได้แล้วเนาะ
ป๊าด สิเบิดเครื่องแล้วบ่ ไม่
เอามาสองเลยเนาะ
ไม่ได้เล่นเกมเลยมื้อนี้
เกมอะไร
ไม่เล่นฮอน
ในคอมบ่
เออ เล่นซุมื้อเลย
คอเล่นต้านเกมนี้ยังก่อนยิงปืน
อะไรยิงปืน
เดลต้าฟอร์ส
ไอ้ไปใส่หนูสิ กลับมา 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งก็อาบน้ำ เล่นฮอดตี 1 ตี 2 ก็นอน ตื่นขึ้นมา 6 โมงก็ไปหายามหนู ไม่เท่าไอ้เฮ็ดโคตรแปลกเลยบ้านนี้ ไอ้บอกเลย อ่อมหนูนี่ใส่ข้าวคั่ว โคตรงงเลย
ให้มันหอม กินข้าวคั่วหรือเปล่า
เพื่ออย่างนั้นไหม
แต่ว่าใส่บ่หลายเลย ผมเคยเห็นเขาใส่อยู่
อ่อมไก่ก็ใส่ข้าวคั่ว โอ้ เหงือดเลย เฮ็ดเพื่ออย่างนั้นเลย
ครับผม ของพรานเจอครับ เขาใส่มาท่วมกันพอดี ของผมหมดแล้วเด้อ ได้เพิ่มตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ ป๊าดโถ ของพรานเจอครับผม ด้านบน เอ้ย มาแล้วครับ ครับ ยางยาวน้ำกวนพรานเจอมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เรามาแล้ว ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง เสี่ยงของผมเลยสามตัวเนี่ย น้ำหนัก ที่วานพุ่งลงไปเอาหนู เอาแล้ว มีแต่ทางงามๆนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยโดน หนู มันหนูจะยังบ่แล่น นี่แหละครับ ทางเขาเอาลุ้นเบิ่งมื้อเช้านะครับ
ได้เพิ่มตัวใหญ่บ่
หน่อยของเจ้าหน่อย
แต่ว่าใหญ่กว่าทุกตัวที่ได้ก่อนนั่นน่ะนี่เนาะ
แม่น สั้นตอกก็ออกมาอยู่นะครับ ผู้ละตัวเห็นอยู่ แต่ว่าตอกนี่เขาระแวงนะครับ
แม่น มันระแวง
เหมือนหนูจะรู้ แล้วก็หนูเก่งนะครับแถวนี้ เพราะว่ามันใกล้ป่าอ้อย มันอาจสิประสบการณ์หลายนะครับ ป่าอ้อย เพราะว่าคนมาตลอดป่าอ้อยเด้
ตำบ่วงว่ะ
โอ้ หลังนี้ตำบ่วงปีนนะครับนี่
อยู่เฉยๆ กันนะ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้หนูน้อยเนี่ย
ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ พามายามบ่วงนะครับ อันนี้เป็นกับฟ้าผ่านะครับ หลังแรกของนาขุย ลั่น โอ้ย ลั่นแต่ว่าบ่อยู่ครับผม ครับ มาเบิ่งที่เขาได้หนูน้อยมาคืนนะครับนี่ ใส่ไปสองหลัง อันนี้เป็นกับอันเอิ้นฟ้าผ่าล่ะ มิดซีรี ทางนี้ก็มิดครับผม ครับ หนูหลายเลยครับ แต่ว่าบ่ถืกบ่วงเลยหรอก ยามมาหลายหลังล่ะ ขุยก็ใหม่ๆ ครับพี่ ห้อยคดกิน ที่เต็มอยู่พี่น้อง เบิ่งทางเพิ่น ใส่ไปมีแต่ทางซี้แหละครับ แต่ว่าบ่ถืก เตียนๆ เลยนี่ โอ้ หนูเก่งครับ ยอม ครับพี่น้องครับ แต้มแรกครับเช้านี้ มาแล้วครับ ตาเขาแตกเลย คือบ่ปากบ่ติงเนาะ หนูน้อยครับ โอ้ ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเอากันเด้อครับเด้อ ครับ มาเบิ่งของพรานเจอนะครับ พรานเจอใส่ไป ของผมยามแล้วแล้ว แต้มเดียว คือเก่า หมานบ่ลูกพี่ เออ <laughs> มาเถอะวะ
ได้ปะ
ตัวหนึ่ง
ได้ปะ
เกียบซ้ำกันนะ อ๋อของพรานเจอนะครับ ใหญ่ๆ มาขึ้นกันใหญ่นะครับ สองตัว สองตัวแล้วครับของเพิ่น
ครับ
ใส่ได้อยู่ใส่ อยู่ป่าอ้อยบ่ นะครับ รุ่นไปเรื่อยๆ ครับ
ผิดจะบ่เด่นศูนย์บ่อยู่หั่น ที่อยาก
บ่
นี่มึงได้รุ่นเลยว่าสิเอาตัวที่สามอยู่หั่นอยู่ เรียบร้อย
ฮะ ใส่ล่ะ
นี่
อันดี
เอ๊ะ คือตัวนั้น
ใส่ ใส่หนู ฮิ <laughs> โอ้ พรานเจอเอาแล้วครับ พรานเจอเอาแล้ว ตัวน้อยแห้งครับนี่ ครับ พรานเจอว่าขาดว่าซั่น หลังหนึ่งเพิ่น
เกือบกี่เดือนเลย ขาดไปหนึ่งเลย
ดู
หน่อยมั้ง
บ่วงอัน
บ่วงลวด
บ่วงลวด
บ่วงเป็นบ่วงยาง
ใส่ขาบางใดหลุดแล้วปะ
เฮ้ย มันหลุดตัวนี้
มันหลุดไปเลยครับ
กาดสิได้
นั่นเด้ นี่
เฮ้ย
เห็นปะ โอ้ย บ่แม่น แล้วก็เห็นหลังดำๆ เจ้า
เอ๊ะ ตัวที่สี่แหม
ตัวที่สี่ของพรานเจอ ยังบ่นับครับผม
โอ้ มันก็ถอดไว้สิ พอมีแต้มครับ พอมีแต้ม เพิ่มสามสี่ตัวครับ